รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาวปี2
โหข้อนี้ตอบไงวะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยตี ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ การบ้านที่ต้องส่งเย็นนี้ไง
หรอ ขอไก่หน่อยดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่งลงขอไก่หน่อย
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ได้เล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยจะทำการบ้านเฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอไก่หน่อย เอ้ยขอไก่หน่อยเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
เร็วเร็วขอไก่หน่อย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 เร็ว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 เอามา
ทำอะไรจะขอกุ้งขอไก่อะไรกัน หยุดเลยหยุดเลยอะไรเนี่ยจะทำอะไร
เอามาขอไก่หน่อย
อะไรเนี่ย
นิดเดียวเอง
ขอกุ้งขอไก่อะไรกัน
ขอเธอไม่ให้ห่วงอะไรเฮ้ยสองคนอะ
ไม่
ทำการบ้านเสร็จยัง
ทำแล้ว
ทำแล้ว
ขอไก่หน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ขอไก่หน่อยขอไก่
ว้าย
ไม่
หน่อย
ว้ายอะไรเนี่ย
ขอไก่หน่อย
ไก่อะไรไม่เอา
ไม่เอาไม่ให้
นา
ไม่ให้
เออ
ทำไมอะ
อะไรของเธอวะเออ
ขอไก่หน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้
เฮ้ยขอไก่หน่อย
ไม่เอาไม่ว่างเวลาอื่นนะเวลาอื่น
ขอไก่เร็ว
เฮ้ยไม่
ไม่เอา
ขอหน่อย
เอา โอ๊ย
นิดเดียวเองไปไหนละขอ
อะไรเนี่ย
โอ้ย พากันเล่นตาตี้ตาลานอย่างเด็กน้อยนี่นะ
อาจารย์ครับก็ต้าเลยสิครับ
เฮ็ดหยัง
เดินวิ่งไปวิ่งมารอบห้องตามคนอื่นแล้วก็บอกว่าขอไก่หน่อยขอไก่หน่อยอยู่ได้
ใช่ค่ะไฟกระโดดค่ะอาจารย์
หนูก็โดนค่ะอาจารย์
โอ้ยจับได้คาตาเลยได้นี่นะตาบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้านเป็นบ่นี่ยังมาขอกายหมู่อีกอยู่
ก็เมื่อคืนนะครับจะทำแล้วก็เผลอหลับคาโต๊ะไปเลยก็เลยจะมาขอไก่เพื่อนเอ้ยหมายถึงขอลอกเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์สรุปว่าไก่ก่ายลอกลอกมันคืออะไรกันคะ
โอ้ยคำว่ากายในภาษาลาวนี่นะมันมีความหมายก็คือลอกหรือว่าก๊อปปี้ในภาษาอังกฤษที่ตาไล่ลอกเพื่อนอยู่ตอนนี้เด
อ๋อ
้
เข้าใจแล้วใช่ปะ อย่างนั้นขอลอกหน่อยได้ไหมให้หน่อยให้หน่อย
ไม่ให้
ไม่ให้
เอาทำไมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ทำมาเรา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอาจารย์คิดว่า
ไปนั่งลง
วันนี้น่ะไม่ต้องลอกไม่ต้องกายเลยให้ทุกคนนั่งก้อนตาเดี๋ยวเฮียนแล้วจึงค่อยไปทำเวียกบ้านหรือว่าไปเฮ็ดเวียกบ้านส่งอาจารย์เดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะสอนน้องๆเนาะพอดีเลยเข้ามาตอนที่น้องๆยอกกันไล่กันใกล้กันเนี่ยอาจารย์จะสอนคำศัพท์เกี่ยวกันกับกายให้น้องๆฮู้เลยว่าต่อหน้าไปจะต้องบ่ได้กายอีกแล้วบ่
โอเคครับ
ได้
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ลอกอีกแล้วโอเคเนาะ
อาจารย์
จำเลยนะจำเลยนะ
ตา จื้อไว้ให้ดีเนาะโอเคอะเดี๋ยวเขาจะมาเฮียนกันเลยเนาะเกี่ยวกับคำศัพท์คำนี้โอ้ยอาจารย์ก็อารมณ์เสียแต่เช้าเด้นะอาจารย์อุตส่าห์ว่าไปแต่งตัวงามๆมา
ครับ
ใจเย็นค่ะ
ฮึบ โอเค เนาะเขาไปเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์
มาน้องๆหลังจากที่เฮาน่ะฮู้คำศัพท์เกี่ยวกันกับกาย ลอกกันไปแล้วเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆมาอ่านคำศัพท์ที่อยู่ทางหลังของอาจารย์นี้เดี๋ยวมื้อนี้นะทุกคนต้องได้ประกอบส่วนตายแล้วประกอบส่วนคืออย่างประกอบส่วนก็คือหมายถึงว่าให้มาอ่านทุกคนเลยบ่มีไผทางนั้นสิบ่ได้อ่านอาจารย์จะให้อ่านทุกคนคนที่ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้าน
ออกไปเลยตา
ไปไป
ตาออกมาเลย
ได้ครับ
ไปเลยไป
มาเลย เนาะอาจารย์ที่ให้2 4 6 8 10ต้านี่จะต้องเฮ็ดทึกทำโทษอาจารย์จะให้อยู่1 2 3 4คำทำอิดเลยต้าอ่านว่า บอแม่นอาอ่านว่าหยัง
นัก พิสูจน์ อักษร
อ่านได้แต่ว่าเสียงนี่ต้องปรับปรุงอีกน้อยนึงโอเคคำนั้นอ่านว่านักพิสูจน์อักษรมู่อ่านตาม
นักพิสูจน์อักษร
นักพิสูจน์อักษรหมายถึงว่า ก็นัก
พิสูจน์
อักษรโอเค คำต่อไปต้า
ตัวสะกด
ตัวสะกด
ตัว
สะกด
ตัวสะกด
ตัวสะกด
ไผจื้อใดแดคาบที่แล้วเนาะที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นดอเด็กเนาะกอดอบอมันจะเป็นตัวตายเวลาที่มันสะกดแบบนี้มันสิออกเสียงเป็นตัวสะกดอาชีพตากแดดสินะ เนาะตัวสะกดแปลว่า
ตัวสะกดครับ
เนาะใจดีขึ้นมาแล้วอีกน้อยนึงแต่ยังบ่พอใจไปคำต่อไปเลยต้า
อันนี้นี่ยากจังเลยครับ อันนี้ตัวหอใช่ไหมครับ
หอละยอ
หอยอ
อแล้วไม่โท
ย่
อาจารย์มาแล้ว 80% 80%
หอหีบแล้วก็ตัวนอป่ะครับ
มันติดกันก็เลยเป็นหอนอ
หอนออาไม่โทหน้า
โอ้โห ถึงแม้ว่าเราสิบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้านแต่เราก็ยังอ่านได้อยู่ได้ขนาด 85% ของความโกรธเกี้ยวเมื่อกี้นี่ลดลงมา
โอเคต่อไป
ลดลงมา
รวมกัน
โอเค
ย่อหน้า
ขึ้นหูดังขึ้นหูดัง
ย่อหน้า
อีกหอบหนึ่งหูดังปึ้งปึ้ง
ย่อหน้าครับ
ย่อหน้า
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 แปลว่า
ย่อหน้าหรือเปล่าครับ
เห็นบอกบ่แม่นธรรมดาได้นะ 87% เพิ่มมาอีก 2% เนาะคำสุดท้ายก่อนที่จะไปนั่ง อ่านว่า
บโอดอบท
บท
บทนำ
อ่านมา
บทนำ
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 บทนำแปลว่าบ่แม่นเอาน้ำมาบดเลย
บทนำในหนังสือหรือเปล่าครับ
เวลาที่เราจะเห็นอย่างเราต้องมี background มีบทนำมีคำนำ เนาะภาษาลาวอ่ะตบมือสมเสยเนี่ยเนาะถือว่าต้านี่เนาะ
ตั้งใจทำก็ทำได้
เมนอันนี้อย่างเนาะอุ้ยบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องแต่ว่ายังบ่พอเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะให้คนต่อไปน้อง เอา คือโดยปกติคนลาวจะเอิ้นนักเรียนเนาะก็คือเป็นน้องก็ได้หรือเท้าก็ได้เนาะแต่ของพวกน้องนี่ก็คือเป็นน้องหรือเท้าเดี๋ยวอาจารย์เอิ้นชื่อผู้ชายก่อนเนาะเอาเท้า
ตี
ตีตีออกมาตี
ครับผม
ตีคำต่อมาอ่านมา
บทสะ
เวลาสุดท้ายแล้ว เอกสารเขาสุดท้ายแล้วเขาต้องแบบสุดท้ายเขาต้องมีคำบทนำแล้วก็บทหยัง
สรุป
บทสรุป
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 บทสรุปก็คือแปลว่าบทสรุปเนาะ
บทสรุป
คำต่อไปคำนี้นะเมื่อกี้นี่ที่อาจารย์เข้ามานี่แบบขนาดเลย ต้องอ่านต้องอ่านต้องอ่านให้ได้เนาะ
ได้ครับจะลองดูครับ
คำนี้อ่านมา
นอ
เออ
เอ่อ
สระเอือเนาะเอือเนื้อไม่เอกเนื้อโท
เนื้อเนื้อ
เนื้อเออเนื้อ
เนื้อ
เออ
เนื้อใน
เออ
จิตใจ
เอ้ย
เนื้อในจิตใจ
น้องๆฮูบอเนื้อในจิตใจของอาจารย์เมื่อนี้นะเดือนนี้นะอุ้ยเป็นเดือนที่อาจารย์แบบมีความสุขเนื้อในจิตใจไผ่ที่เห็นของอาจารย์เนาะเนื้อในจิตใจก็คืออาจจะแปลว่า เนื้อหา เนื้อใน เนื้อบทจังสินะเนาะเนื้อความไปเนาะโอเคครับพอแล้ว
ครับ
จากหน้อยมันสิบพอมูขอบใจหลายๆเนื้อในจิตใจขอบใจหลายๆตบมือสมเสยให้มู
จิตใจ
เนาะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมาก
ตีเนื้อในจิตใจแปลว่าก็คือเป็นเนื้อหาหรือว่าเป็นเนื้อในของบทเนาะอ่ะต่อไปก็คือน้องฝ้ายออกมาน้องฝ้าย
ได้ค่ะ
น้องฝ้ายน้องฝ้ายโอเคก้อนที่เป็นสองคำสุดท้าย
ค่ะ
อ่านว่า
เออ อันนี้ตัวอะไรคะอาจารย์
ตัวหยังตัวคอควาย
คอ
คอควาย
สระ
สระอำ
เหมือน
เออ อ่านมา
ค
คำหยังคำหยัง
ำคำชื่อ
เออคำชื่อก็คือค
คำถูก
คำ
ำถูกโอเค
คำ
คำถูกก็คือคำชื่อเนาะส่วนตัวมาคือ
ค่ะ คำผิด
คำผิดก็คือคำพิษ
คำพิษ
คำพิษ
คำพิษคำพิษ
สองคำหัวหน้าห้องเป็นจังซี่แหละเก่งเนาะอ่ะคนสุดท้ายมาเลยมาเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิได้ตีกระเลงห้องแหละฮอตใกล้สิฮอตเวลาแล้ว
ตีกันแรงเขาคืออะไรอะ
ตีกระเลงเลิกลิ้น
อ๋อ
เนาะอ่ะคำนี้อ่านมา
เลิกเรียนเลิกเรียน
ตีกระเลงเลิกเรียน
อ๋ออ๋อ
อ่านมากออวด
กวดอาจารย์
กออวดกวดกออา
กา
กาอากอกออากาคออือนอ
คือคออือนอคืน
อ่านมา
กวด
รวมเข้ากัน
กวดกาคืน
กวดกาคืน
กวดกา
กวดกาคืน
กวดกาก็คือตรวจตรวจคือตรวจสอบตรวจคืนเนาะกวดกาคืน ส่วนตัวสุดท้าย กวดกาคืนและตัวสุดท้ายอ่านมา
อันอาจารย์คะตัวนี้
ขอไข่สระอีดอเด็ก
ขีด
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 กอออง
กอง
กออง
กอง
ไม่โท
กล้อง
ขีดกอง
ขีดกล้อง
ขีด
กล้อง
ขีดกองแปลว่าขีดเส้นใต้
อ๋อขีดเส้นใต้
ขอบใจหลายๆไปนั่งบอลขอบใจหลายๆน้องๆเพราะว่าอย่างเพราะว่าที่อาจารย์ให้น้องๆบอกว่าจะเป็นทุกคนให้มาอ่านเนาะอาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเรียนรู้คำศัพท์ได้เรียนรู้เรื่องการออกเสียงภาษาลาวถึงแม้ว่าเขาจะอ่านในแบบได้ได้บ่ได้ได้แต่ก็พยายามฝึกให้หลายเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดียวมื้อนี้อาจารย์จะมาสอนคำศัพท์อยู่ในนี้แหละเพื่อให้น้องๆได้อย่างได้เอาไปนำไซให้มันถูกต้องเนาะซึ่งคำทำอิฐเนาะที่น้องๆยุ่งกันในคาบชั่วโมงน่ะกายเวียกบ้านบ่ดีไดกายเวียกบ้านบ่ดีได
กายเวียกบ้านบ่ดีได
เฮ็ดเองดีกว่า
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 เนาะเอาอีกเทื่อนึงกายเวียกบ้านบ่ดีได
กายเวียกบ้านบ่ดีได
เฮ็ดเองดีกว่า
เฮ็ดเองดีกว่า
หมายถึงกายเวียกบ้านแปลว่า
ลอกการบ้านครับ
มันบ่ดีแม่นบ่อย่าเฮ็ดจากเทื่อเด้อมันบ่ดีได้เฮ็ดเองดีกว่าเด้อตาเด้อ
ใช่
ทำเองดีกว่านะ
เนาะเดี๋ยวคำที่สองอ่านมาเนื้อในวิชาประวัติศาสตร์มีอย่างแด
เนื้อในวิชาประวัติศาสตร์
มีอย่างแด
มีอย่าง
มีหยัง
มีหยัง
แด
แด
อีกรอบหนึ่งเนื้อในวิชาประวัติศาสตร์มีอย่างแด
เนื้อในวิชาประวัติศาสตร์มีอย่างแด
หยัง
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 แด
แด
เนื้อใน
เนื้อใน
วิชา
วิชา
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
มีหยัง
มีหยัง
หยัง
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 แด
แด
แปลไทยว่าจังไหน
เนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง
เนาะเพราะว่าอาจารย์พยายามเอาคำศัพท์ที่มีคำว่าเนื้อในใส่เนาะคำต่อไปเอาคำว่าขีดกองประโยคนี้นำเด้อ
ขีดกองประโยคนี้นำเด้อ
ขีดกอง
ขีดกอง
ประโยคนี้
ประโยคนี้
นำเด้อ
นำเด้อ
นำเด้
นำเด้อ
น้องๆขีดกองไปว่าอย่าง
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้ภาษาลาวก็เจ้าจะมีขีดเส้นกองขีดกองเนาะก็เจ้าจะบอกเอิญขีดเส้นใต้เหมือนกับที่น้องๆมาเรียนหนังสือทุกมือนี้เนาะก็คือว่าเขาจะมีโต๊ะกับกองโต๊ะกองก็คือใต้โต๊ะเนาะดังนั้นแล้วคนลาวก็เจ้าจะใช้คำนี้กันตลอดเวลาเลยจะบ่มีคำว่าใต้ถ้าใต้นี่คือบ่เข้าใจเลยกับคนลาวเนาะดังนั้นแล้วคำบ่ว่าจะเป็นคำกายเนาะกายหรือว่าเนื้อในจิตใจหรือแม้กระทั่งคำว่ากองเนาะอยู่กองกองโฮมไม้แบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นคำที่คนลาวกับเจ้าใช้กัน ดังนั้นเวลาที่น้องๆไปประเทศลาวเนาะก็สามารถที่จะใช้ได้ตามที่อาจารย์ได้สอนพวกน้องไปในมื้อนี้คาบนี้เนาะมีอย่างที่จะถามอาจารย์บ่
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
บ่มีเนาะถ้าบ่มีแล้วเดี๋ยวจะให้ตาเนาะนั่งเฮ็ดเวียกบ้านให้มันแล้ว อย่าสุส่งเสียงดัง ตาให้อยู่กับทีห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเอี้ยวขวาแล้วห้ามแนมมาซบตาของอาจารย์บ่ซันแล้วแม่นสิถึกแน่นอนเนาะถึกให้เนาะเพราะว่าการเฮ็ดเวียกบ้านนี่มันจะต้องเป็นแบบว่าใช้สมาธิค่อนข้างสูงแม่นบ่ตา แล้วเฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็ต้องให้ กวดกาเบิ่งให้ดีเนาะก่อนที่จะส่งเวียกบ้านอาจารย์ เนาะโอเค ถ้ามื้อนี้แม่นไผบ่มีอย่างถามแล้ว
นักเรียนทำความเคารพ ขอบใจอาจารย์
เชิญพักผ่อนได้
ค่ะ
อย่าลืมตาที่อาจารย์สั่ง
ทำเลยทำเลย
เด้อ
แม้ว่าก่ายในภาษาไทยจะหมายถึงการกอดกัน แต่กายในภาษาลาว นอกจากจะแปลว่า กอดก่ายเหมือนภาษาไทยแล้ว ยังแปลว่า ลอกได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น กายบดเสง แปลว่า ลอกข้อสอบเป็นต้น